สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Nuying Young Channel มีรถมาเสนออีกแล้วนะฮะ ก็เป็นรถ New Beetle Cabriolet ปี 2010 นะฮะ เจ๋งไหม คันนี้มันเจ๋งตรงที่ว่ามันมีแค่ไม่กี่คันในประเทศไทยอีกแล้ว นั่นก็คือเป็นรถเปิดประทุน สวยมากนะครับ คือจริงๆต้องบอกว่า New Beetle ก็มีน้อยอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีเยอะที่เป็นหลังคาแข็งทั่วไปเปิดประทุนไม่ได้ แต่เป็น Cabriolet แบบนี้ รถแท้ 32 แบบนี้ไม่ให้รถจดประกอบ หายากมากๆ ก็เรียกว่าเป็น rare item นะฮะ วันนี้มันอาจยังไม่คลาสสิก แต่ผ่านไปอีก 10-20 ปีมันคลาสสิกแน่ๆ นะฮะ โอ้ ปิดเปิดประทุนง่ายมากนี่ แค่ปุ่มเดียว นี่นะฮะ
เอ้ยดีอ่ะ
คันนี้เสียดายภาพเป็นสีดำเลยแบบดูไม่แบบเด่นมากเท่าไหร่อะไรเมื่อกี้เรากดปุ่มไฟฟ้าปุ๊บมันก็จะมี handle ตรงนี้ นี่เข้าไป ปุ๊บปุ๊บ นี่ คึบเสร็จ นี่คือปิดแล้วเรียบร้อย
แค่นี้เลยเหรอ
เวลาเปิดนี่เวลาเปิดเหมือนกัน กดไปที่ปุ่มนี้ บิดนิดนึงเพื่อปลดล็อกมัน ปล่อยแล้วก็กดที่ปุ่มนี้
เออ
นี
เอ่ อ
เจ๋งว่าแล้วมันน่ารักเลยนะ
แค่นี้เลย
ใช่ อย่างคันนี้เป็นเครื่อง 2.0 นะครับ ก็ดูแลรักษาง่าย ไม่จุกจิก เกียร์ไม่พังเหมือนรุ่นที่ใหม่กว่านี้ มันจะมีใหม่กว่านี้ อันนั้นชอบเกียร์พัง กล่องเกียร์พังอะไรเงี้ย วุ่นวายเหมือนกัน เพราะเทคโนโลยีมันเยอะ อันนี้ข้อเสียของรุ่นนี้นะ ก็คือว่าเป็นพวกเนี่ยเหนียวเหนียวพวกนี้จะเกิดขึ้นบ่อยเนี่ย อย่างอันเนี้ยมันเป็นเหนียวเหนียว มันเป็นวัสดุรีไซเคิล มันก็ชอบเหนียว นั่นแหละ ประมาณนั้น แต่อย่างอื่นก็ดีเขาดูแลรักษาเนี่ย จริงๆอันเนี้ยเขาทำสีมา ซึ่งจริงๆมันจะเป็นวัสดุ จากศูนย์นะ มันจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
อื
วุ่นวายหน่อย
มอันนี้ทำมาแล้ว
ใช่ แอร์เย็นเพลงเพราะดีนะเนี่ย คันเนี้ย
เออ
ใช้ได้ สวยอะคันนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์
เออน่ารักอ่ะ
perfect มาก ราคาในตลาดตอนนี้ที่เห็นก็ซึ่งไม่มีเปรียบเทียบเลย แต่เห็นเมื่อ 2-3 ปีก่อนขายอยู่ล้านต้นๆ ล่าสุดเห็นมีคันหนึ่งในตลาดรถไม่รู้ลงราคาผิดเปล่า
อืม
ขายไว้ล้านปลายๆ
เออ อ๋อเฮ้ย
แต่อย่างพี่นุกะว่าจะขายสักประมาณล้านต้นๆเหมือนกันล้าน 3ล้าน 4อะไรเงี้ย
อืม
ก็กะจะขายสภาพนี้ เพราะรถเป็นรถมือเดียวสวยจริงๆ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าอยากเก็บผ้าหลังคาเหมือนกัน
เจ้าของซื้อป้ายแดง
แต่ว่าไม่รู้ต้องสั่งจากนอกหรือเปล่า
อืม
อเมริกามีเยอะผ้าหลังคา 3-4 หมื่นบาท แล้วก็เอามาเปลี่ยนที่บ้านเรา
ภายในสะอาดเนาะ
สะอาดสะอาดส่วนใหญ่มันจะเป็นสีเทา
สะอาดมาก
แต่คันนี้ได้สีครีม สีเบจ
เออ
แล้วก็คอนโซลดำ ปกติจะเป็นเทาหมดเลย
เออ
สวย แล้วเป็นตัว minor change แล้วนะ มันจะเป็นตัวเก่า อ่ะเดี๋ยวดับเครื่องก่อนเดี๋ยวไปดูว่าเอ๊ะ minor change อะไรเงี้ยมันเป็นยังไง นะฮะอย่างคันนี้เนี่ย
เอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ นี่เสียดายไม่ได้ล้างนี่เปิดฝาโปรงรถยุโรปส่วนใหญ่พวกเบนซ์ BM เนี่ยวอลโว่อะไรเงี้ยนี่พอเราเปิดที่ตัวโยกข้างในฮะ
เออ
มันจะให้เราดึงแล้วก็เปิดขึ้นมาได้เลย
อ๋อ
นี่คันนี้รถสวยมาก body นี่เราเรียกน็อตไม่ขยับแบบรถใหม่ๆเลย รถปี 2010 นะ 12 ปีแล้วดูดิไม่เคยทำสีสีเดิมเกือบทั้งคันเท่าที่ดูมีทำสีกันชนหน้ามา
โอ้ อืม
ห้องเครื่องก็สวยงามเรียบร้อยดีนะครับ
เจ้าของเดียวคือซื้อเขาซื้อป้ายแดงมาเลยใช่ปะ
ใช่ซื้อป้ายแดงมาจาก Grey Market Grey Market ก็คือเป็นโชว์รูมที่ไม่ได้เป็นศูนย์ Volkswagen นั่นแหละครับ
เออ เออ
เขาไม่ได้ขับเท่าไหร่แล้วเขาเลยขายให้เราเนี่ยน็อตไม่ขยับทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เออ อืม
คานหน้าอะไรเดิมสติ๊กเกอร์เดิมหมดรถ body สวยสวยจริง
สาวๆขับได้ไหมเนี่ย
แล้วพอ minor change เนี่ยมันก็จะเป็นกันชน minor change ไฟเลี้ยวในกันชนแบบนี้ไฟหน้าจะใหม่กว่าตัวเก่า
อืม อืม
นั่นแหละ สาวๆขับได้สาวๆชอบ
เออ
รุ่นนี้ไม่จุกจิก
อืม
เครื่องไม่พังเกียร์ไม่พังซ่อมง่ายอะไรเยอะ มีให้เบิกศูนย์นั่นแหละ
อืม เอ้ยเปิดประทุนน่ารักมาก
สวยเนาะ
สวย
นี่ ถามว่า minor change แตกต่างกับตัวธรรมดาไงดูที่โป่งก่อนเลย
ครับ ครับ
minor change โป่งจะตัดเรียบ
ไหน
นี่ไงมีสันนี้มา ถ้าไม่ได้ดูกันชนหรือไฟหน้าไฟท้ายนะก็คือเนี่ยโป่งจะตัดเรียบพอดีคันนี้มันสีดำเลยดูไม่ค่อยชัด
เอออ่า อ่า
นี่มาดูฝั่งนี้จะชัดกว่า ถ้า minor change ปุ๊บโป่งจะตัดเรียบชึบ
อ๋อ มุมนี้ได
ยังไม่ได้ล้างนะนั่นแหละแต่ถ้าตัวเก่ามันจะโค้งมาเลย
้ เออ อ๋อ
เหมือนรถเต่ารุ่นเก่าๆนั่นแหละ นี่แล้วหลังคา Cabriolet บางรุ่นเขาก็จะเก็บไว้ข้างหลังเลยอะไรอย่างเงี้ยคันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เก๋ๆ
อืม อ๋อเวลาขับมันก็จะอยู่อย่างนี้เลยเหรอ
แบบวินเทจ ใช่เป็นทรงแบบวินเทจแบบนี้เลย
อ่า
นี่ด้านหลังไฟท้าย minor change จะเป็นอย่างนี้แดงตัดขาวเป็นวงกลม2ดวงซ้อนกัน
เออน่ารัก
ฝาท้ายเปิดด้วยรีโมทปั๊บ นี่
อันนี้เก็บโอ้เก็บได้เยอะนะ
คล้ายๆกัน เก็บของได้เยอะอยู่ถุงก๊อฟน่าจะได้อยู่นะไม่รู้กัน
โอ้ได้เยอะนะ เออโอ้ยกระเป๋าเดินทาง
ไปกัน4คนได้เหมือนมินิ R57 ที่เราเคยซื้อมาขาย
นี่เราขายให้ป้ายทะเบียนด้วยปะ
ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะสลับออกหรือเปล่าหรือสับแบบนี้กันก็แล้วแต่คุยกันอีกทีหนึ่งได้ถ้าหลังคาก็สภาพดีจะมีตรงขอบกระจกด้านหลังที่เริ่มเปื่อยละ
อืม อืม
นั่นแหละเป็นไปได้ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็เจ๋งครับถ้าล้าน 45ไม่ต้องต่อเลยเดี๋ยวพี่นุเบิกหลังคาให้ใหม่หลังคาประมาณรวมเบ็ดเสร็จแล้วหลังคาประมาณ
โอเค โอ้
40,000 สั่งจากเมืองนอกนั่นแหละ
โอเค
จ้ะ กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเปลี่ยนเป็นหลังคาแดงก็สวยดีนะ
นี่ถ้าคนอยากดูรถมาดูได้เลยปะ
ดูได้เลยครับสภาพนี้เลย ก็มันจริงๆรถมันถือว่าสภาพดีตัวถังสวยเดิมหมด
เออ
มีก็แค่เนี้ยที่ผ้าหลังคาที่พี่นุบอกอ๋อแล้วก็มีเก๊ะกลางเนี่ยคือโฟกอะวัสดุมันเป็นรีไซเคิลมันจะชอบแตกหักเนี้ย
อ๋อ
ก็ถอดไว้ เก๊ะชิ้นนี้
แค่ชิ้นไหนครับ
ปิดไว้เอาไว้เก็บของ นี่ถอดไว้
อ๋อต้องใส่ก่อน
ใช่แต่ไม่ต้องใส่ก็ได้นี่ เปิดไว้อย่างนี้เนียนๆเก็บของก็ได้นี่เขาเก็บคู่มือืนี่คู่มือจาก
อืม อ ม
ป้ายแดงเลยนี่คู่มือโฟก
โอ้โห
เนี่ยวัสดุโฟกมันชอบเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม
เออเออเออ
ผ่านไป10 กว่าปีโดนแดดโดนฝนบ้าง คู่มือครบ
คู่มือครบ
เยอะมากแล้วคันนี้เขาดูแลดีนะวิ่ง120,000 กว่าโล
อ
นั่นืแหละก็ใช้แบบ
ม
ตกปีละ10,000 โลอ่ะ รถ10 ปี นี่มันครบหมด
ไอชิ้นนี้คือมันหลุดหรือว่ามัน
มันแตกมันหลุดแตกเนี่ยขากรอบแตกแต่มีเบิกครับเบิกใหม่ได้
อ๋อเบิกใหม่ก็เดี๋ยวเราใส่ได้
ใช่ นั่นแหละ
โอเค
ประมาณนั้น
เดี๋ยวไปลองขับกันดูไหมเปิดประทุนเล่นไม่รู้ไปได้ป่ะ
ป่ะขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยไม่ตกแล้ว
ฝนตกอ่ะ เหรอโอเค
ใช่
ขับง่ายมาก
เป็นไงครับเมื่อกี้เห็นพี่หญิงขับแล้วน่ารักอะ ก็น่ารักเลยนะตอนเปิดประทุนก็น่ารัก นะครับก็หลังคาผ้าประทุนแบบนี้ก็ต้องดูแลรักษาดีๆผ่านไป12 ปีแต่มันมีอะไรเบิกหมดนะของพวกนี้
อืม
อยากเปลี่ยนใหม่อยากทำอะไรก็เบิกได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลอืงขับข้างในดูคุยกันดูข้างในดูคอนโซลดูภายในกันดีกว่า
อ ม อืม
สวยเนาะ
สวยมาก
มันน่ารักด้วยแหละ เชื่อว่าเป็น New Beetle นี่เป็นหนึ่งในฝันของคนหลายๆคนที่อยากขับ
ของหญิงด้วยตอนวัยรุ่น
ใช่ มันอารมณ์คล้ายๆ Mini Cooper Cabriolet ที่เราเคยมีขาย
อืม กลับมาแล้
เมื่อกี้
ว
ไฮโย
ไฮโย
โอเคนี่
เอามุมนี้แล้วกัน
ใช่คันนี้มันก็มีเกียร์ Tiptronic ด้วยนะบวกลบเกียร์ตรงนี้ได้เลยนั่นแหละโฟล์คเขามีอยู่แล้ว
อ๋อ โอ้
สวยดี
โอ้
วนมาเล่นในหมู่บ้านนะครับจะได้ถ่ายคลิปให้ดู
โอ้ ลมเย็นเนาะ
อัตราเร่งก็ดีนะ
อ่ะ
Minor Change มันก็จะมีไอ้นู่นไอ้นี่นิดๆหน่อยๆที่เปลี่ยนไปจากตัวเก่า
อ๋อ
เช่นกระจกมองข้างอะไรเงี้ยมีไฟ ไม่จุกจิกเลยตัวนี้เกียร์ไม่พังกล่องไม่พังเหมือนรุ่นใหม่ๆมันจะมีตัวที่โฉมใหม่แล้วอ่ะ ก็จะชอบกล่องสมองเกียร์พังอะไรเงี้ยเกียร์พัง
โอ้ลมเย็น
ตัวนี้ก็เป็นนะแต่น้อยมากคันนี้เขาใช้มา120,000 โลก็แทบไม่มีปัญหาอะไรเลย
เออนี่หน้าฝนนะเนี่ยอากาศเย็นเลย
ใช่
เฮ้ยจะหนาวแล้วไปเปิดประทุนกัน
ว่ะซื้อมาเข้าจังหวะเลยจะเข้าหน้าหนาว
เปิดประทุนไหนดี
ใช่
อ่า
โอ้โห
บ๊ายบายเฮ้ยมีบ๊ายบายด้วยวะ บ๊ายบาย FC เหรอ
ไอ้ว่า FC รุ่นเด็กเขาไม่รู้จักเรา
อ๋อ
ช่วงล่างดีมาก
เออโอเคนะ
คือต้องบอกเจ้าของเก่าชื่อน้องเบียร์เนี่ยดูแลดี
เออ
บ้านเขามีรถหลายคันแล้วคุณพ่อเขาก็รักคันนี้มากจริงๆคุณพ่อไม่
หามุมคนขับ
จะไม่ขายให้แล้ว แต่ว่าก็ รถเยอะมากที่บ้านไม่ได้ใช้คันนี้ก็เลยขายดีกว่าจอดทิ้งไว้ก็เสียดาย
อืม
คันนี้ก็เติมน้ำมันโซฮอล 95โซฮอล91 ได้แต่ว่าถ้าชัวร์ๆก็โซฮอล95นะครับเดิมๆไม่ได้ทำอะไรคันนี้เป็น
ฟินเวอร์
minor change มือเดียวคันนี้ก็รถได้ประวัติดีได้เป็นรถแท้จด32ไม่ให้จดประกอบหายากนะเชื่อเลยว่าแทบจะเอาเป็นว่าถ้าตอนนี้มีตังค์อยากจะหารถเปิดประทุนรุ่นคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้ก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ
อืม
คันนี้เหมาะที่จะเป็นรถสะสมหนึ่งในคอลเลกชันของคุณนะครับ อย่าลืมกดช่อง Nuying Young นะฮะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะกิ้ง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 